สวัสดีครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในเมนูซัลซ่านะครับเป็นซัลซ่าอีกตัวหนึ่งที่ผมนำมานำเสนอกันนะครับเป็นซัลซ่าปูนะครับส่วนผสมมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับซัลซ่าปูก็ต้องมีปูนะครับผมใช้เนื้อปูแดงนะครับนี่เอาไป นึ่งให้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยครับเรามีหอมแดงนะครับสับมาแบบเตาเล็กนะครับไม่ถึงกับละเอียดมากมันจะได้ไม่เละนะครับมีผักชีนะครับคราวนี้พิเศษครับเรามีพริกหวาน3สีหั่นเต๋านะครับเอามา ในเมนูนี้ด้วยนะครับมีน้ำมะนาวเช่นเคยมีมะเขือเทศนะครับขาดไม่ได้เกลือนะครับแล้วก็มีผงกะหรี่เติมเข้ามานะครับสำหรับเมนูที่มีปูนะผงกะหรี่จะเข้ากันได้ดีแล้วก็ยังคงมีเจ้า ยี่หร่าป่นเช่นเคยนะครับมาดูวิธีทำกันเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จริงๆเมนูนี้มันก็คือการ <laughs> เอามารวมๆแล้วก็เหมือนทำยำนะบ้านเรานะครับเหมือนเดิมครับผมเริ่มที่มะเขือเทศ ประมาณช้อนครึ่ง คราวนี้ผมจะไม่ให้มะเขือเทศเยอะเกินไปเพราะว่าเรามีพริกหวานด้วยนะครับก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยรวมๆกันมันก็เยอะแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติมันตีกันผมลงพริกหวานอย่างละหยิบมือนะครับ เช่นเคยหอมแดง1หยิบมือไม่ผมลง2เลยดีกว่า หอมแดงเนี่ย มันให้รสหอมแล้วก็พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วมันออกหวานด้วยนะครับ ทีนี้ผม ลงน้ำมะนาว ผมใช้ประมาณช้อนครึ่งก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่พอเราเติมได้นะครับเกลือผมใช้ประมาณหยิบมือหนึ่ง ลง ยี่หร่านิดหนึ่ง นะครับ ผมลงผงกะหรี่ลงไปก่อนเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันประมาณหนึ่งแล้วทีนี้ผมลงปู คือที่ผมลงปูทีหลังไอ้เจ้าที่ใส่ไปก่อนหน้านี้ครับเพราะว่าผมอยากให้รสชาติต่างๆมัน เหมือนลงไปคลึงให้เข้ากันก่อนนะ ปูผมใส่ประมาณหนึ่ง ยีมันเลยครับคุณผู้ชม นะฮะในความที่เราได้พริกหวาน3สีนะครับมะเขือเทศหอมแดงดูสิครับเหมือนเดิมครับจบด้วยผักชีสับ ประมาณ2หยิบมือ เมนูนี้ ช่วยให้อิ่มได้พอสมควรถ้าเทียบกับซัลซ่าปกติเพราะมันมีเนื้อปูนะครับก็ ความอร่อยของมันก็ไปได้ดีกับนันโชเหมือนกันอย่างที่บอก คลุกเคล้าครับเมนูยำเหมือน ร้านยำๆบ้านเราอ่ะอันนี้ก็ทำง่ายๆว่างๆที่บ้านเมนูพวกนี้ครับคุณผู้ชมผมพูดจริงๆว่าเสียเวลาอย่างเดียวคือตอนหั่นน่ะเท่านั้นเองพอเสร็จเรียบร้อยเราหั่นแยกเอาไว้แล้วเนี่ย เราจริงๆหั่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หมดทีเดียวก็ได้นะเราเก็บไว้ได้สักประมาณวันหนึ่งคุณผู้ชมก็ห่อ ฟิล์มพลาสติก เอาไว้มันก็ช่วยยืดอายุโอเคครับคุณผู้ชมก็จะลงจานนะครับผมลืมทาบาสโกเมื่อกี้ผมลงทาบาสโกก่อน อันนี้ผมต้องการให้มันแหลมผมใส่ทาบาสโกเยอะกว่าตัวซัลซ่าคลาสสิกนิดนึงนะ โอเค กลิ่นทาบาสโกขึ้นมานี่นะฮะเวลาใส่ทาบาสโกต้องระวังเลยนะครับมันแหลมมากเลยนะกลิ่นมันเนี่ยมันทำให้คุณผู้ชมจามรดหน้าคนข้างๆได้เลยนะโอเคครับลงจานกันเลย โอ้ ปูรั่นซะแล้วคุณผู้ชมเลอะเทะนิดนึงนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมแล้วเราก็เช่นเคย เสิร์ฟคู่กับ นันโช ผมจะเรียงให้ดูเป็น ดิบๆนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมไม่ใส่เยอะผมใส่น้อยพอเพราะว่าเนื้อปูมันก็อร่อยในตัวอยู่แล้วเสร็จแล้วครับซัลซ่าปู ลองทำดูที่บ้านนะครับทำง่ายนิดเดียวเอง